พ่อ หอมหัวรักหน่อยนะ นะหอมหัวรักหน่อยนะ พ่อหอมแต่พี่เบฟอ่ะหอมหัวรักบ้างเลย หอมหัวรักหน่อยนะ นะ หอมหัวรักหน่อยนะ หอมหัวรักหน่อยนะ อืม
มีพายกระซิบด้วยครับตอนนี้
พ่อ พ่อ หอมหัวรักหน่อยนะ นะ พ่อ
มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วครับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ มาแล้วครับมาแล้ว
อ่ะคัดครับคัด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 
เฮ้ยเฮ้ยยังไม่สั่งคัดครับยังไม่สั่งคัดครับผม
บทลงโทษยังไม่จบ
ยั
ยังไม่สั่งคัดครับยังไม่สั่งคัดเลยฮะ
ง ทำให้มันจบพี่
ยังไม่จบ
ยังไม่สั่งคัดครับไปต่อไปต่อฮะ
อ๋อเออลืมไปแล้ว น้ำ หอมหัวรักหน่อยนะ
โอ้ย
พร้อมยัง
หอมแล้วครับ
เย่พ่อหอมหัวรักยัง
เออ
ยังยังไม่เห็นนะพี่โด
ฮะ
ฮะ
ยังไม่เห็นเลยอ่ะ
เออมุมผมไม่เห็นอ่ะ
คือถ้าเกิดว่าใครยังไม่เห็นนะครับ สามารถไปดูใน hashtag flex หนึ่งศูนย์สี่ห้า x กี่หมื่นฟ้าครับผม
เออ